นอนทับ iPhone 7 ตื่นขึ้นมา พบรอยไหม้ที่แขน หญิงมีครรภ์ใน AUSTRALIA ได้โพสต์ภาพที่น่าตกใจไปบน Facebook ของเธอ แสดงให้เห็นรอยแผลไหม้จากการนอนหลับบนโทรศัพท์ iPhone 7 ที่กำลังชาร์จอยู่ Melanie Tan Pelaez วัย 34 ปี ได้ดูหนังบน iPhone 7 ของเธอ ขณะที่มันกำลังชาร์จอยู่ แล้วเธอก็ผลอยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น เมลานี่ตื่นขึ้นมา พร้อมอาการปวดขาและก็ชาที่แขน เธอได้พบว่ามีรอยไหม้รูปโทรศัพท์และชาร์เจอร์ที่แขนของเธอ เมลานี่รีบนำโทรศัพท์กลับไปยังร้านของ Apple พนักงานร้านบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของโทรศัพท์ซะหน่อย เพราะจริงๆ เธอควรจะปิดเครื่องถ้ามันร้อน และเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นเหมือนเครื่องที่ร้อนเกินไปเลยนะ เมลานี่ได้ตัดสินใจแชร์ประสบการณ์แสนห่วยไปบน Facebook เพื่อเตือนผู้ใช้โทรศัพท์รายอื่น เธอเผยว่า Apple ได้เสนอโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เป็นการแลกเปลี่ยน แต่เธอได้ปฏิเสธ เนื่องจากเธอได้สูญเสียความเชื่อถือที่เคยมีให้กับยักษ์ใหญ่ของวงการสมาร์ทโฟน สื่อต่างๆ ได้พยายามที่จะติดต่อขอทราบความคิดเห็นของ Apple แต่ทางบริษัทกล่าวว่ากำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณคิดว่าจริงๆ แล้วมันเป็นความผิดของใคร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ